ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ส้ม Mikanbeauty ค่ะ คลิปนี้ส้มมีแปรงแต่งหน้าที่ฟรุ้งฟริ้ง unicorn มากๆ มา review ให้ชมกันค่ะ นี่เลยแปรงแต่งหน้าจากแบรนด์โซมีค่ะ คือแปรงแต่งหน้าจำเป็นต้องฟรุ้งฟริ้งขนาดนี้ไหมอะก็แบรนด์โซมีนะคะ เป็นแบรนด์ของพี่นุกนั่นเองนะ ก็นอกจากส้มจะซื้อเพราะว่าแปรงมันน่ารักแล้วส้มยังซื้อเพราะเป็นติ่งพี่นุกอีกนะ ก็แปรงโซมีนะคะ เขาจะมาพร้อมกับกล่องสีชมพูสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ที่ส้มถืออยู่คือแบลมากนะคะ แบบสีชมพูฟรุ้งฟริ้งแปรงของเรานะคะจะมาเป็นเซตแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด 10 ชิ้น จะแบ่งเป็นแปรงสำหรับใบหน้า 5 แล้วก็ดวงตา 5 ค่ะ เรามาดูแปรงกันใกล้ๆนะคะ ตัวแปรงของเขาด้ามจะเป็นสีม่วงมุกแบบนี้ ปอกจะเป็นสี rose gold นะคะ ส่วนขนเป็นขนสังเคราะห์สีขาว จะบอกว่าขนมันนิ่มมากมากแบบละมุนมากเวลาลงที่หน้ามันจะไม่บาดหน้าเลยแบบนิ่มมากอะแบบใช้แล้วฟินมากนะคะตัวนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แต่ละตัวใช้ทำอะไรได้บ้างค่ะก็ตัวแรกนะคะจะเป็นแปรงปัดแป้งนั่นเองนะ แปรงปัดแป้งก็จะเป็นแปรงที่ใหญ่ที่สุดในทั้ง 10 ชิ้นนะคะ แปรงปัดแป้งของแบรนด์โซมีเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะ ปกติแปรงปัดแป้งเนี่ยมันจะเป็นพุ่มใหญ่ๆใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะเป็น พุ่มที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ จะค่อนข้างเล็ก ตัวนี้เนี่ยเวลาลงแล้วมันจะแบบไม่กระจายแป้งให้มันฟุ้งอะ่ะ เคยใช้แป้งที่แบบใหญ่ๆไหมเวลาใช้ทีแป้งแบบกระจายฟุ้งเลอะเสื้อไปหมด คืออันนี้จะไม่เป็นนะคะ แล้วก็มันดีตรงที่ว่ามันจะลงเฉพาะจุดได้เวลาเราเซ็ตใต้ตา เซ็ตจมูกอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราไม่ต้องการลงแบบทางหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะดีมากทำให้เรา control ได้ง่ายนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครมีแปรงเยอะๆแล้วเนี่ยสามารถนำตัวนี้ไปประยุกต์เป็นปัดแก้มหรือว่า bronzer ก็ได้นะคะมานะคะเป็นแปรงลงรองพื้นนั่นเองนะ แปรงลงรองพื้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าหัวเขาเป็นหัวตัดนะคะ หัวตัดแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาลงรองพื้นเนี่ยมันก็จะง่ายนะ มันก็จะเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นแปรง contour ค่ะ แปรง contour เนี่ยก็จะมีลักษณะหัวตัดเหมือนแปรงลงรองพื้นเลยนะก็แปรง contour ที่เป็นหัวตัดแบบนี้มันก็ทำให้เราเข้ามุมแบบนี้ได้ดีนะคะแล้วเกลี่ยให้มันแบบชัดก็ได้หรือว่าให้มันฟุ้งๆก็ได้เนาะแล้วใช้ได้ทั้งกับเนื้อครีมแล้วก็เนื้อฝุ่นนะคะถัดมานะคะคือแปรงปัดแก้มค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีร่องรอยการใช้งานเหมือนกันนะ ก็แปรงปัดแก้มนะคะ จะเป็นลักษณะหัวตัดเหมือนกันเลยตัวนี้แปรงปัดแก้มที่เป็นลักษณะหัวเฉียงแบบนี้เนาะมันทำให้เราแบบปัดแก้มได้ง่ายนะคะ หรือว่าสามารถนำไปประยุกต์เป็นปัดไฮไลท์ก็ได้หรือว่า contour ก็ได้เนาะ อันสุดท้ายสำหรับแปรงใบหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย fan brush นั่นเองนะคะ Fan brush เนี่ยก็จะเป็นแปรงสักที่เป็นรูปใบพัดแบบนี้เนาะ ปัดไฮไลท์ก็ได้นะคะ หรือว่าไว้ปัดแป้งที่เวลาเราแบบ bake ใต้ตาอย่างเงี้ยปัดออก ปัดส่วนเกิน ปัด glitter ที่หลงลงมาอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะตัวนี้ มาต่อกันที่แปรงแต่งตานะคะ มาดูกันที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแปรงลงอายแชโดว์นะคะ ที่เป็นหัวแบนๆแบบนี้ก็ไว้ แพ็คสีลงที่เปลือกตานะคะ หรือว่าจะมาใช้เป็นเกลี่ยคอนซีลเลอร์ก็ได้นะ เกลี่ยคอนซีลเลอร์แบบเป็นจุดๆอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นแปรงแต่งตาที่ใหญ่ที่สุดใน 5 ชิ้นเลยนะ ตัวนี้ก็สามารถไว้ลงแบบสีทั่วเปลือกตาได้เลยนะคะ หรือว่าจะไว้เกลี่ยสีก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถนำมาลงไฮไลท์ตรงจมูกนะคะ หรือว่าตรงแก้มก็ได้มานะคะ ก็เป็นแปรงลงอายแชโดว์เหมือนกันค่ะ แต่มีความแตกต่างจากตัวแรกก็คือว่าตัวนี้นะคะมันจะสามารถลงแบบเป็นแพ็คสีอายแชโดว์ก็ได้ แล้วก็เกลี่ยสีก็ได้ จะมีความแบนและความกลมๆอยู่ด้วยกันคือเหมือนเป็น 2 in 1 อ่ะ จะลงสีทั่วเปลือกตาก็ได้ แล้วก็ไว้เกลี่ยสีก็ได้นะตัวนี้ 2 ตัวสุดท้ายนะคะ จะบอกว่ามันหน้าตาเหมือนกันมากนะคะ เอามาให้ดูพร้อมกันเลย นี่ จะเห็นว่า หน้าตาเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่สั้นกับยาวแค่นั้นเองนะ ก็มาดูกันที่ตัวสั้นก่อนละกันเนาะ ตัวสั้นนะคะก็จะเห็นว่าใช้ไปแล้วนะ ก็จะเป็นแปรงหัวพุ่มๆนะคะ เป็นแปรง blending brush นั่นเองนะ ก็เอาไว้เกลี่ยสีพัดเบ้าอะไรแบบนี้เนาะ แต่จะเห็นว่าส้มใช้ไปแล้วนะ อันนี้ส้มเอามาใช้กับไลท์จมูกนะคะ มันไลท์ได้ดีมาก ส่วนตัวขนที่ยาวกว่านะคะ จะเป็นลักษณะของ blending brush เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ คือเอาไว้เกลี่ยสีให้ฟุ้งๆนะคะ หรือว่าเอามาไล่จมูกก็ได้นะ ก็แค่ต่างกันที่สั้นกับยาวแค่นั้นเองค่ะ ก็ครบเรียบร้อยทั้งหมด 10 ชิ้นแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาแปรงแต่งหน้าดีๆสักเซตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีแปรงอยู่แล้วก็ตาม หรือว่ามือใหม่ที่กำลังมองหาแปรงนะคะ ส้มก็แนะนำแปรงจากแบรนด์โซมีเลยนะ เพราะว่ามันหนึ่งเลยน่ารักขนาดนี้ไม่มีไม่ได้นะคะ คือแค่มีก็ดีต่อใจแล้วอะเอามานั่งดูเล่นก็ได้นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันคุณภาพดีมาก มากๆเลย คือขนมันนิ่มมาก แล้วก็ใช้งานได้จริงทุกชิ้น ครอบคลุมการใช้งานนะคะ เวลาจับแล้วอะขนมันไม่ร่วงเลย ปกติแบรนด์ที่แบบคุณภาพไม่ค่อยดีอะเวลาได้แปรงมาเวลาจับเล่นๆแบบเนี้ย ขนมันจะร่วงติดมือเลยนะ อันนี้คือตั้งแต่ได้มามันไม่ร่วงสักเส้นเลย คือแบบว่าคุณภาพดีจริงๆอะที่สำคัญก็คือราคามันดีมาก เห็นว่ามันน่ารักแบบนี้ คุณภาพดีแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าถูกมาก ก็เวลาสั่งมามันจะได้ทั้งหมด 10 ชิ้นเลยนะคะ คือเขาไม่ขายแยกนะ 10 ชิ้น ราคาก็190 บาท ถูกมากจริงๆ อยากได้กันแล้วใช่ไหม ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์นะคะ ก็เดี๋ยวส้มจะทิ้งชื่อร้านที่ส้มไปซื้อมาไว้ให้นะ เผื่อใครอยากแบบมาซื้อร้านเดียวกับส้มนะคะ เดี๋ยวส้มจะเขียนไว้ในด้านล่างให้นะคะ แล้วก็ส้มฝากร้านของเพื่อนด้วยนะส้มอ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนส้มก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์นี้ ส้มก็เลยไปซื้อกับอีกร้านหนึ่งก็ยังไงก็ฝากทุกคนไปซื้อร้านที่ส้มซื้อก็ได้หรือว่าซื้อร้านของเพื่อนส้มก็ได้นะคะเดี๋ยวส้มจะเขียนรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะโอเคค่ะ ก็จบเรียบร้อยนะคะสำหรับ review แปรงแต่งหน้าที่ฟรุ้งฟริ้งน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe Channel ของส้มด้วยนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดตามส้มเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Instagram แล้วก็บล็อกค่ะสำหรับคลิปนี้ส้มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย